พี่เตี้ยคะนี่คือเฮ็ดหยังนี่ค่ะคือล้อมๆไว้แนวนี้ค่ะนี่
อ๋อเป็นบ่อไส้เดือนเพิ่นจ้ะ
บ่อไส้เดือน
จ้ะเพิ่นเลี้ยงไส้เดือนนำแต่กี้เพิ่นก็เลี้ยงให้กบกินเลี้ยงให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่นกินนั่นล่ะกินคู่กันไปกับหัวอาหารเฮาน่ะจ้ะมันก็ลดต้นทุนไปแน่
เอาเราฟางนี่บ่ค่ะมาล้อมไว้แนวนี้
จ้ะเพิ่น มันก็อยู่มันบ่ไปไสน่ะ
เอาหนูเคยเห็นแต่เขาอันเลี้ยงในปอกปูนเด้พี่
จ้ะแม่นอยู่เขาก็เลี้ยงในปอกปูนเขาก็เอาดินเอาหยังใส่แต่ว่าเราเอาเฟืองมาอ้อมๆไว้จังซี่มันก็บ่ไปไสเด้แบบว่ามันมี อาหารกินอยู่ในนี้แล้วไงมันก็เลยบ่ต้องออกไปใส่ ก็เป็นเศษผักเป็นผลไม้เป็นเอียงสิแล้วก็มาลงไว้มันก็ย่อยสลายมันก็กินสินะเพราะว่า เขาเป็นขี้กระเดือนเลี้ยงเขาสิบ่ไปคือขี้กระเดือนหน้าเฮานั่นน่ะ
โอ
ถ้าขี้กระเดือนหน้าเฮาฝนตกเพิ่นก็สิไปทั่วจังซี่นะ
้
แต่ว่านี่ถ้าเพิ่นได้อยู่เพิ่นจับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะ
โอ้เอาพี่เว้าถึง ประโยชน์นะคะประโยชน์ของมูลไส้เดือนนะคะว่าพี่เลี้ยงไว้เฮ็ดหยัง
ไอ้ตะกี้เพิ่นเลี้ยงใส่บ่อน่ะเพิ่นก็จะเอามูลมันเอาน้ำมักมันที่เพิ่นหดน่ะไปหดหัวหดสวนมันก็จะงามมันก็จะเป็นปุ๋ยชั้นดีนะจ้ะบัดพอเวลาเพิ่นมาถ่ายลงนี่ก็คือเฮาบ่ได้น้ำมูลเพิ่นจากหม้องนี้ ตะกี้เพิ่นเลี้ยงใส่บ่อน่ะเพิ่นได้อยู่เพิ่นตรงเอา
ค่ะ
แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นจะบ่ได้น้ำมันน่ะนะจ้ะเพิ่นก็
โอ้
คือเน้นเอาตัวไส้เดือนน่ะให้กบกินนะจ้ะ
โอ้
บัดนี้เพิ่นก็หดน้ำไปเฮ็ดเฟืองเพิ่นก็ออก
เอาได้กินฮอดเห็ด
จ้าเฮ็ดเฟืองหน่อยเพิ่นก็ออกหดน้ำมันซุ่มยามมื้อแลงก็เก็บก็ได้มื้อละแกงอยู่จ้ะ
เอาพี่น้องเห็ดเฟือง
จ้า เฮ็ดเฟืองหน่อยสมัยแต่พ่อแต่แม่เฮา
โอ
นี่ล่ะเพิ่นว่าแกงเฮ็ดเฟืองหน่อยแกงเฮ็ดเฟืองหน่อย
้ เอาได้ใส่เสื้อใส่หยังอยู่บ่พี่
อันเสื้อเฮ็ดเฟืองใหญ่เพิ่นก็ไปซื้อมาอยู่เพิ่นฮอดแต่ใส่ เพิ่นฮอดแต่ซื้อมาใส่แต่กี้ก็เก็บกินเฮ็ดเฟืองหน่อยนี่ล่ะจ้ะ
เอาได้ประโยชน์บ่หน่อยเด้พี่นี่เนาะ
จ้ะนี่เด้เพิ่นกำลังออกนี่
โอ้เอาพี่น้องสิพาไปเก็บเห็ด
นี่ พอได้กินอยู่เด้จ้ะ
ที่แรกสิมาถ่าย
จ้ะ
อันมูลไส้เดือนบานนี้เห็นเห็ดบานนี้เฮ้อเห็ดล่ะพี่น้องบานนี้เอา
จ้ะ นี่ กำลังออก
โอ
จ้ะเพิ่น้หดน้ำใส่เวลายามมื้อแลงมันก็เปิดสปริงเกอร์ใส่ผีกำลังออกเต็มอยู่ก็ยังว่าอัน ยามมื้อแลงก็เก็บนี่ล่ะ
โอ
เบิ่ง้เก็บให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่บัดหาเพิ่นอยากไปเฮ็ดนำ
เอา โอเคค่ะเก็บมาเลยค่ะพี่
ผู้ใดอยากกินนั่นเฮ็ดเฟืองหน่อยก็เฮ็ดแบบสร้างเพิ่นเด้อจ้ะ
โอ้ยมึงติดแล้วค่ะ
อันเฟืองอัดจ้ะเฟืองอัดซื่อๆเพิ่นก็มาเปิด้น้ำใส่
โอ บ่ต้องใส่เสื้อเห็ดเลย
บ่จ้ะมันสิเกิดของมันเองแต่ว่าโตสร้างเพิ่นน่ะเพิ่นก็ไปซื้อมาอยู่เสื้อเห็ดเพิ่นซื้อมา2ก้อน
โอ
เพิ่นก็เลยว่าอันเซายาเฮ็ดเฟืองหน่อยล่ะเพิ่นว่า
้ โอ้สิเอามายัดๆใส่แถวนี้
จ้านี่มันกำลังเกิด
โอ้
เพิ่นแนมไปนำอันนั้นออกกำลังออกเต็มอยู่นี่ก็สิได้อยู่ประมาณแกงนึงหั่นล่ะ
โอ้
จักหน่อยมีไงแล้วก็มาเก็บ
โอ้เป็นตะม่วนเนาะพี่น้อย
<laughs>
บ่ต้องเข้าป่ายากเลย
จ้า
เอาพี่โตไส้เดือนมันนี่เฮาสิเห็นบ่พี่
อยู่นี่นั่นบ่เห็นดอกมันลงเลิกเพราะว่ายามกลางคืนมันสิออกมา
ยามกลางคืนก็สิออกมาพร้อมโอ้
จ้าแต่ว่าอยู่พุ่นนั่นมีอยู่
เลือกเวลาอีกพี่น้อง
แต่ว่ายามกลางคืนน่ะเพิ่นสิขึ้นมากินเพราะว่าเพิ่นสิออกมากินยามกลางคืนนะ
โอ้เพิ่นออกมากินยามกลางคืน
จ้าหดน้ำให้เพิ่นบัดนี้ยามกลางคืนน่ะ เพิ่นสิลอยโตขึ้นมาเพิ่นสิมุดขึ้นมานะแต่ว่ายามกลางเว็นน่ะบ่ขึ้นมาดอก
โอ้โตใหญ่บ่ค่ะพี่ โตใหญ่บ่
บ่ใหญ่มันไปเบิ่งอยู่นี่ก็ได้
โอ้เอาพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเมืองไส้เดือนเด้อค่ะเด้อ
เพิ่นเอามาบ่ทันได้เบิด
ก็คือใส่ประโยชน์ได้หลายบ่ค่ะพี่เฮ็ดจังซี่ค่ะ
จ้า ก็บ่พอกินกบเพิ่นดอกกบเพิ่นหลายแต่ขี้กบ้เพิ่นหาโตน่ะมันพอกินอยู่
โอ เลี้ยงไว้ให้กบหลักๆแล้วเลี้ยงไว้ให้กบ
จ้าหลักๆนั่นคือเพิ่นเลี้ยงไว้ให้กบเพิ่น แต่ขี้เพิ่นก็เอาน้ำมักมันอยู่
โอ้
เอาน้ำมักกบนะ
ค่ะ
ไปหดสวน
เอาพี่น้องเลี้ยงไส้เดือนไว้ให้กบเด้อค่ะมื้อนี้
ครับ
โอ้ สุดยอดเลยค่ะเอาลองเมืองเด้อค่ะพี่น้องวันนี้เอาฟางมานี่ก็ <laughs> เอามาล้อมเป็นกำแพงค่ะได้ประโยชน์อีก
จ้า ได้กินเห็ดพร้อม
นะคะ ได้กินเห็ดพร้อม
อ้าย
โอเคค่ะพี่น้องเอาคลิปสั้นมาฝากพี่น้องค่ะเดี๋ยว <laughs> คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ